สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ วันนี้ก็เรื่องงามยามดีครับ มา ทำธุระให้ผู้จัดการครับจานโป๊ต นี่แต่ระดับเท่าแก่ครับนี่ครับ เนี่ยเท่าแก่ นี่ก็เสียนิดครับเพิ่งจะศึก อันนี้อาจารย์รินครับ โอ้ย นี่ครับ มีแต่ระดับเท่าแก่เลยครับวันนี้วันนั้นเสียนิดครับวันนี้เสียทิศ <laughs> พี่กับน้องครับ จานโป๊ต ไหนเจ้าบ่าวคนไหนอุ้ยเฮ้ยเจ้าบ่าวทำไมนั่งไกลครับผมขอบคุณครับตา โอ้โห คนนี้จะเป็นเจ้าบ่าวนะครับเสียโป๊ตผู้จัดการ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ฮะ
โอ้ยทำไมเขินอยู่หน้าแดงอ่ะเฮ้ยลูกผู้ชายหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
เราจู้ละเท่ากัน
เฮ้ย <laughs> เจ้าบ่าวไหนเจ้าสาวคนไหนชี้ดิเจ้าสาวจำได้ไหม
ฮะ จำไม่ได้
เออแน่นอน มันถึงเวลาแล้ว
ฮะมันสมควรกับเวลาแล้ว
มันถึง มันถึงเวลาแล้ว
แก่แล้ว
นั่นแหละ กลับไปนี่ทำเปลเลยนะ ใช่ไหม
ฮะ
กลับไปนี่ทำเปลเลยนะ
ต้องมีบัตรกระดง
<laughs> 200,000
จังจูนะจังวงนะ
290,000
ลีบา
นี่กำลังตกลง
ลีออนมาไปลีจะละ
<laughs>
ถ้าโคพืชได้โค
นี่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เสียโปด
พืชน้ำส้มเวลัง แล้วก็ ไม่หนึ่ง
ตอนนาแซนไหน
ใช่นึกกันเลย
แต่งตอนไหนครับท่าน
ว่าหนูไม่ปล่อยหน
แต่งตอนไหน
โอ้ยยัง
ยังใช่กอง
ฮะ
แค่มามั่นยังระวุ่น
ไอ้ยา ของแท้เนาะ
น้ำหนักมาหน้าเย่ง โอ้ยตัวบอลเฮ้ย อะไรยังเท่าไหร่ แยงบาเรียบาตัว ก็เบงใส่กระดอยจะหาโน ตอนนี้อันให้ตู้โยงแล้วผมมอง
นี่ครับ เจ้าสาว
ก็ได้จึงตู้ก็ 200,999 บาท
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านโคกไทรครับ
แล้วก็ลีบา รังไว้ลังพื้น น้ำอารมณ์กับไว้ลัง แล้วก็แยงก็ ลำนักบาเรียบาตัว บาตัวเลยดอกเบงใช้ทุกในนึกทุกที่นึกจะหา ครบ
เจ้าบ่าวสั่นแล้วครับ มันเสร็จอยู่ด้วยกันเลยวะ คุยถามว่ามันเสร็จอยู่ด้วยกันได้ไหม
มาให้เลยไป
ลองเครื่องวอร์มเครื่อง ถามเขา
โอ้
คุณก็ถามเขาสิว่า ถามจะนี่ถามผมมันเสร็จนี่ผมเอามากินเลยเดี๋ยวบอ
เอ้มังว่าอยู่เลยไป รอวัน
มันเสร็จเอาไปกินที่บ้านได้ไหมครับ มันเสร็จเขาไปกินที่บ้านได้ไหม เอาเจ้าสาวนะ
แล้วแต่
ไอ้ ถามเขาเบิ้ง ไอ้ยา โอ้แขกเยอะครับแขกเยอะ พี่นิด พี่นิดเขาไม่ให้พี่ขี่ด้วยหรอก เขาซื้อคนเดียว
ใหญ่เลยไหน
ป้าพวกเรากลับ ฮะ ตั้งแต่นี่เลยใช่ไหม ป้าพวกเรากลับเขาไม่ขี่ด้วยหรอก แต่ระดับเท่าแก่นะครับนี่ครับ
แน่มึงมองอย่ารถ มึงมองอย่ารถคือมองไปตามมาแน่เฮ้ยคืออย่ารถ โซ่รถ เลยนะจ้ารวยลงไป ถ้าถึงเอวลุกทางนี้มาแน่เฮ้ยไปในที่จะรถ ถ้าไปบริจาคไปเกิด
สปอร์ต
มาก่อนมองลงเอวสลึง เลยถึงเซอร์อ่อน
ตอนนี้ก็ ต่อรอง
ไปเป็นหกก็เกิด เอาเองแน่ ไม่เท่าไป160,999 บาท
160,999 บาท
เจ้าสาวตึงมากบอกว่าเท่าเดิม นานาหัวนา มองเกิดเสน่ห์ตอนนี้อะไร
เอา
ต่อรองครับ
ฮะ มักดอแล้ว รังกูมามุยจังแกงกับพื้น เอาไปนะนายนะ ว่ายังไงคือนะโวโด คือนะโวโดบีเอออนกุยเท่ากุยเกซองนึง
ตอนนี้ในว่าเลย
ในน้ำมัน
กล้วยที่กล้วยปลาเวนตามคือกล้วยเท้า
ได้
ใจเด้อ
ใจ
ใจเนาะ
แล้วหนูว่ายังไง
ไอ้หัวเจ้าเออดึงมานะ
<laughs>
อ้าวฟังเจ้าสาวเขาพูด
ไปเจ้าบ่าว ต่อรองกัน พี่เอาเท่าไหร่ พี่เอาเท่าไหร่
ไหน
ให้เท่าไหร่
พี่นะ
ล้านหนึ่ง <laughs> โอ้มาตั้งเยอะ
หน้าตาก็รถดีอยู่เว้ย
จอดปวดฟันเอาเนี่ย
พอดีเว้ย
เอมามองก็
เชื่อหน้านี่ ไอ้ดูไปเดี๋ยวแกพูดเอง
ตาไปนี่นะ นางพอนะไปตอนเอาไปเริ่มแรกแล้ว
ตาพูดเมื่อกี้200,999 บาทใช่ไหม แต่ดูมาพูด
ว่าไงครับฝั่งนี้ ยังไงอีก อุ้ยพี่หล่อมากเลย กินใจผมเลยอ่ะทรงเนี้ย
โดแน่
<laughs>
แพงมาก
เอ้บ้านนะกี้จะมามวย อ่อนมวย นะชุนล็อก นี่ตะพูดมาให้นะเอ้ย แบ่งกลับคืนให้ครึ่งนึงเลย
ตกลงก่อน
เราเข้าใจไหม
แม่ รับละเส้นสู้ชวนลงใกล้เจ๊บอก
บ้านเนี่ยชุนล็อกมวย
ในประเพณีนะเคยเกิดด้วยชูกัน ในบนหน้าก็จะไปเจ๊
ไงท่าน ต่อไปคิวท่านนะ ยินไหม บอยโกนาโบ
แล้วก็เดี๋ยว
โป๊ด บอยโกนาโบ
เปิดเอาแบบมา
หน้าเนี่ย
220,000 ทอง 2 บาท
หมูสองตัว
หมูสองตัวเหล้าหนึ่งลังน้ำส้มหนึ่งลัง โอ้กับเบียร์
เรียกว่าตัว
ตัวหน่อย
โจ้กี้
ที่มันแน่ก็ไอ้ก็ดูมันเราชอบเสก
เอาเก็บมือไว้แล้วพูดจะว่ากัน
แล้วก็เส้นเลย
เส้นเลย
ไอ้ไม่จบ แล้วจับแล้วก็เส้นเลย
แต่งเลยอีกเลยไม่ต้องไปเก็บเองหรอกเชื่อหน้านี่ เอา160,000พอดี บอกแสนกับมือให้
แต่งเลยตะดมจะได้ไปทำเปล ตะดม ทำเปลไหม เอาแต่งกลับไปทำเปลเลยที่บ้านทำเปลรอเลย
คือให้นะ แน่เลยให้ว่าตัว
จบที่ไหน200,000 220,000ตอนนี้ก็จะมันครับแหวน
จานเอาไปกองกัน วันนี้ก็ห้อมอยู่นี่
ก็ลักตรงลักทานก็ไอ้ ก็เนาะไอ้ก็เนาะ
มาในก็นำจีบอยยอมมือเลย จาน น้ำมันนี่ก็เราจีฮะ
หลักฐานกูบนช่างภาพ
ห้ามตุกติกนะ ลง YouTube นะ
หน้าบล็อกเบี้ยลงยูทูบ เร็ว
เออ อ่ะตอนนี้ก็ ทอง2 บาทครับ ผ้าไหมก็มาแล้ว
เอ๊ะประธานจะต่อยม
<coughs>
ลูกทำมันเนี่ยก็ประหลัดอบตกัว พอแตก
สัญญาใจเลย
ทำมันอดตัว ตอบคารวะตอบคามัดจำ
คือ คนของเราคือไหม
ฮะ
คนของเราจะคือไหม
คือ
<laughs> เถ้าแก่บอกคือครับ
อ้าวทีนี้ก็ เฮ้ยให้จริงๆไปนักเพลงเตอะนา นักนา
บริการ
ฮะ
ม่วงว่า
ถ้าบีบืนก็กมองงานกมองงานต่อจีนั่นเนี่ยถ้าบีตันบืนนะ เออ
แกหาบนป่าว่าสัญญาภายในมือกมอหรือบากมอนะแก
ปะว่าเออขันจริงจุเตกจุเอเลยจุเตกมักดอเลยปะว่าปวดหัวใจเลยเฮ้ยแน่พยานกูเนี่ยตัวเอง แต่มองก็เกิดพยานแต่ให้เกิดพยานไอ้เรื่องเคียนเนี่ยมาเออ
ลองดู ไอ้น่ะแน่เยอะอันเคียนเนี่ยเยอะอันนี้ก็ไอ้ก็จำนวน สมมติไป ลงเสน่ห์ลังเบียร์เสน่ห์ลังหรือน้ำไอ้มันเรียกว่าเวลาจัดโจจัดอะไรไตรนะเกล่ะสตางค์มาหน้าไอ้ก็จำนวน
แต่บอบุญยวงเกกับโจยวงเก
ตอนนี้ก็ตกลงแล้วครับผม ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งคู่ก็ครองรักนานๆครับโชคดีครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ